เรื่องพระสาคตะเถระ เอตทัคคะในทางผู้ชำนาญเตโชสมาบัติ พระสาคตะเกิดในวรรณพราหมณ์ในเมืองสาวัตถี เมื่อเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา แล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชแล้วได้บำเพ็ญสมณธรรมจนได้บรรลุสมาบัติแปด ฝึกฝนจนมีความชำนาญในองค์ฌานนั้น ที่ท่านมีความชำนาญเป็นพิเศษก็คือการเข้าเตโชสมาบัติ ในสมัยหนึ่ง พระบรมศาสดาเสด็จจาริกไปตามคามนิคมและชนบทต่างๆ พระสาคตะได้ตามเสด็จไปด้วย พระพุทธองค์เสด็จไปถึงท่าเรืออัมพะ ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านภัททวัติกะ ใกล้พระนครโกสัมพี แคว้นเจตี ในบริเวณใกล้ๆท่าเรือนั้นมีอาสมฤาษีชฎิลตั้งอยู่ และชฎิลนั้นนับถือบูชาพญานาคชื่อว่าอัมพติตกะ ซึ่งเป็นสัตว์มีพิษและมีฤทธิ์อำนาจมากกว่าพญานาคทั่วไป สามารถบันดาลให้ดินฟ้าอากาศเป็นไปตามต้องการได้ ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล อันเป็นผลมาจากการบันดาลของพญานาคนั้น พระสาคตะเถระทราบความเดือดร้อนของชาวบ้าน เกิดความสงสารจึงได้ช่วยเหลือด้วยการเข้าไปในโรงไฟที่พญานาคนั้นอาศัยอยู่ นั่งขัดสมาธิอธิษฐานจิตในที่ไม่ไกลจากพญานาค ทำให้พญานาคโกรธแล้วพ่นควันพิษใส่ท่าน ท่านก็เข้าเตโชสมาบัติให้เกิดควันไฟใส่พญานาค บันดาลให้เกิดความเจ็บปวดแก่พญานาค ทั้งพระเถระและพญานาคได้แสดงอิทธิฤทธิ์เข้าต่อสู้กันหลายประการ จนในที่สุดพญานาคก็สิ้นฤทธิ์ ไม่สามารถจะทำอะไรพระเถระได้ แต่กลับถูกพระเถระกระทำจนได้รับความเจ็บปวดบอบช้ำ และในที่สุดก็เลิกละการกลั่นแกล้งให้ประชาชนเดือดร้อน ฝนตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านทำไร่ทำนาได้ดี มีความสุขกายสบายใจ และไม่ลืมที่จะระลึกนึกถึงคุณของพระเถระที่ให้การช่วยเหลือ ข่าวสารการที่พระสาคตะเถระปราบพญานาคได้ร่ำลือกันไปทั่วเมือง เมื่อพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ณภัททวติกาคามตามสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้ว พระพุทธองค์เสด็จไปยังพระนครโกสัมพี และพระสาคตะเถระก็ตามเสด็จไปด้วยชาวเมืองโกสัมพี ได้ถวายการต้อนรับพระบรมศาสดาอย่างสมพระเกียรติ และในส่วนของพระสาคตะเถระ ชาวประชาพากันคิดว่าจะถวายสิ่งของที่พระเถระชอบที่สุด และหายากที่สุด ในขณะที่เที่ยวปรึกษากันอยู่ว่าจะถวายสิ่งใดดีนั้น พระฉัพพัคคีย์ได้แนะนำแก่ชาวเมืองว่า สิ่งที่พระภิกษุชอบที่สุด และหายากที่สุดก็คือสุราอ่อนๆที่มีสีแดงเหมือนเท้านกพิราบ ในเช้าวันรุ่งขึ้น พระสาคตะเถระได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองโกสัมพี ชาวเมืองทั้งหลายต่างพากันถวายสุราให้ท่านดื่ม ขณะนั้นยังไม่มีพุทธบัญญัติห้ามพระภิกษุดื่มสุรา พระเถระจึงดื่มสุราที่ชาวเมืองถวายแห่งละนิดแห่งละหน่อย เพื่อเป็นการรักษาศรัทธาของชาวเมือง ปรากฏว่ากว่าที่พระเถระจะเดินบิณฑบาตตลอดหมู่บ้าน ก็ทำเอาท่านมึนเมาจนหมดสติล้มลงที่ประตูเมือง พระบรมศาสดาเสด็จมาพบท่านนอนสลบหมดสติอยู่อย่างนั้น จึงรับสั่งให้ภิกษุช่วยกันนำท่านกลับที่พัก เมื่อท่านบรรเทาความเมากลับได้สติแล้ว พระพุทธองค์ทรงติเตียนในการกระทำของท่าน และทรงบัญญัติพระวินัยห้ามภิกษุดื่มสุราตั้งแต่บัดนั้น ด้วยพระดำรัสว่า สุราเมรยปานีปาจิตติยัง ซึ่งแปลความว่า ภิกษุเป็นอาบัติปาจิตตีเพราะดื่มสุราและเมรัย ครั้นวันรุ่งขึ้น พระเถระมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ตามปกติแล้ว รู้สึกสลดใจต่อการกระทำของตน จึงเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา กราบทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงงดโทษให้แล้ว กราบทูลลาปลีกตัวจากหมู่คณะ แสวงหาที่สงบสงัดบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอเสขบุคคลในพระพุทธศาสนา เมื่อท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ในสมัยหนึ่งพระบรมศาสดาประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ ในขณะนั้นพระสาคตะเถระได้ทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถาก ได้มีชาวแคว้นอังคะจำนวนมากเดินทางมาเพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ท่านได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดำดินลงไปแล้วโผล่ขึ้นที่ตรงพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งชาวอังคะทั้งหลายก็เห็นด้วยสายตาของตนเองโดยตลอด พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่าชาวแคว้นอังคะเหล่านั้นยังไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างทั่วถึงและมั่นคง จึงรับสั่งให้พระสาคตะเถระแสดงปาฏิหาริย์ต่อไปอีก ด้วยการแสดงการยืน เดิน นั่ง และนอนบนอากาศ ซึ่งพระเถระก็ได้แสดงอย่างชำนิชำนาญ และจบลงด้วยการทำให้เกิดควันไฟออกจากกายของท่าน ชาวแคว้นอังคะทั้งหลายต่างก็อัศจรรย์ในความสามารถของพระเถระ คิดตรงกันว่า ขนาดพระเถระผู้เป็นสาวกยังมีความสามารถถึงเพียงนี้ แล้วพระบรมศาสดาผู้เป็นบรมครูจะมีความสามารถถึงเพียงไหน แล้วพากันกราบถวายบังคมด้วยความเคารพอย่างยิ่งต่อพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาอนุปุพพิกถา และอริยสัจสี่ให้ทุกคนณที่นั้น ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลโดยทั่วกัน ลำดับนั้นพระบรมศาสดาจึงทรงประกาศยกย่องพระสาคตะเถระ ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ชำนาญเตโชสมาบัติ ท่านดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนาสมควรแก่กาลเวลาแล้ว และอยู่จวบจนสิ้นอายุไขก็ดับขันธปรินิพพาน